ว้ายตายแล้วหล่อนเป็นไงมาไงมาหาที่ถึงที่นะยะ
หม้อหุงข้าวฉันพังอ่ะแกมีแนะนำฉันไหมใช
อุ้ยถ้าถามฉัน่จะมีแนะนำหล่อนอยู่แล้ว <laughs> ก็จะมีแนะนำ3รุ่นนี้เลยนะคะ น้อง POLAR LUNA แล้วก็น้อง ROSIE ไงแตกต่างไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเริ่มที่น้องตัวแรกก่อนเลยนะ คือรุ่นน้อง POLAR นะดีไซน์มินิมอลถ้าหล่อนแต่งห้องมินิมอลตัวนี้คือเหมาะมาก และนอกจากดีไซน์มินิมอลเลยนะ จะมีฟังก์ชันทำอาหารมาถึง 7 ฟังก์ชันเลยทีเดียวนะหล่อนรู้ไหมหุงข้าวหุงข้าวเร่งด่วนอุ่นอาหารแบบไฟคงที่และอุ่นอาหารแบบไฟเร่งระดับโจ๊กซุปนึ่งนะแล้วก็ทำเค้กได้ด้วย ส่วนน้องคนถัดไปเนี่ยนะชื่อน้อง LUNA ดีไซน์จะมีความทันสมัยโฉบเฉี่ยว มีฟังก์ชันทำอาหารมาให้ถึง 6 ฟังก์ชันเลยเดี๋ยวไม่แพ้น้องคนนี้เลย มีหุงข้าว หุงข้าวเร่งด่วน หุงข้าวพรีเมียม ข้าวต้ม ข้าวอบ ข้าวนึ่ง ส่วนน้องคนสุดท้ายเนี่ยนะ ชื่อว่าน้อง ROSIE มีฟังก์ชันทำอาหารถึง 8 ฟังก์ชันเลยนะหล่อน หุงข้าว หุงข้าวเร่งด่วน หุงข้าวพรีเมียมนะ ข้าวต้ม โจ๊ก ซุป อุ่นอาหาร นึ่ง แล้วก็ข้าวอบหล่อน และอีกอย่างนะหล่อน หม้อข้างในของ 3 คนเนี่ยนะ เคลือบด้วยสารกันข้าวติดหม้อนะ มาตรฐาน Food Grade นะหล่อน ไม่ว่าหล่อนจะทำเมนูไหนนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะอาหารจะติดหม้อ และน้องทั้ง 3 คนเนี่ยนะ สามารถตั้งเวลาในการปรุงอาหารได้ด้วยนะ น้อง POLAR ตั้งเวลาได้ 8 ชั่วโมง ส่วนน้อง LUNA และ ROSIE หล่อนตั้งเวลาได้ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะ
ดีมากเลยอ่ะขอบคุณนะ
ยินดีมากแกรีบไปซะนะชีวิตจะได้ง่ายขึ้นเยอะ
ได้เลย
ไม่เดียชีวิตง่ายสบายกว่าที่เคย